ว่ามีคนดูเนี่ยเขาถามมาเยอะเลยว่าทำคลิปยังไงให้คนดูเยอะๆเนี่ยหนึ่ง
อ๋อถ้าให้คนดูเยอะๆอย่างแรกเลยนะทุกท่านฟังเลยนะ ปัญหามันเกิดอย่างนี้อย่างแรกเลยเนี่ย ภาพในการถ่ายหรือการเล่าเรื่องเนี่ยการเล่าเรื่องจะต้องเป็นการเล่าเรื่องขึ้นต้นด้วยสิ่งที่คนต้องการซะส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นบันเทิงสนุกสนานให้ความรู้ จั่วหัวเรื่องที่คนเขาอยากรู้โดยเฉพาะเลยและสิ่งที่จะพลาดไม่ได้ก็คือตอนนี้ทุกท่านรู้สึกว่าเสียงเป็นยังไงบ้างครับ เสียงรู้สึกมีลมมีอะไรแทรกไหมครับหรือว่าเสียงคุณหนึ่งเบามากหรือไม่ได้ยินหรือเปล่า ถ้าทุกคนได้ยินเสียงเป็นยังไงพิมพ์บอกคุณหนึ่งนิดนึงนะแต่ ท่านผู้ชมรอฟังในช่วงถัดไปตอนนี้ อันเนี้ยมือใหม่ทุกท่านต้องมีนะครับไม่มีไม่ได้ครับก็คือตัวช่วยตัวนี้ นี่เลยนี่เลยอันนี้คือตัวสำคัญมากๆนะ นี่เลย
อ่ะคืออะไรอ่ะหนึ่ง
ตอนนี้หลายๆท่านคงจะบอกว่าเอ้ยไม่ค่อยได้ยินเสียงใช่ไหม ตัวนี้แหละเป็นตัวช่วยสำหรับมือใหม่มือเก่าต้องมีครับเพราะมันจะต้องตัวเล็กพกพาง่ายเพราะเวลาเราไปไหนเนี่ยใส่กระเป๋าปุ๊บดึงออกมาใช้ได้เลยมันคือเจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้เลยอ่ะเดี๋ยวนุชถือไว้นุชถือก่อนนะ แล้วก็หนึ่งถือตัวเนี้ยมันสามารถใช้งานได้2คนเราแค่ง่ายๆเหน็บเสื้อ แบบนี้ไปเหน็บตรงไหนก็ได้เหน็บไปเลยเบามากเล็กมากแล้วก็ที่สำคัญคือมันสามารถใช้ได้กับมือถือทุกรุ่นยี่ห้อเลยไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad Android เพราะมันมีตูดแบบนี้ให้2ตัว อ่ะเดี๋ยวทุกคนช่วยน้องนุชตัดสินใจด้วยนะว่ามันเป็นยังไงนะตอนนี้เสียงเป็นแบบนี้แต่เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ไปเสียบที่ตูดมือถือเราอ่ะมาเสียบหน่อยครับ
อ้าว
เดี๋ยวแป๊บนึง อย่าเพิ่งอ้าวอย่าเพิ่งอ้าวใจเย็นเอาเป็นอย่างนี้ ตอนนี้ทุกคนได้ยินเสียงชัดไหมใครว่าได้ยินชัดบอกว่าชัดหน่อย นุช ตอนนี้นุชคงยังไม่รู้หรอกเพราะจนกว่าเราจะดูคลิปอีกทีนึงนะตอนนี้ชัดไหมนะเดี๋ยวทุกคนช่วยบอกด้วยนะครับว่าชัดระหว่างตอนแรกกับตอนนี้อันไหนชัดเจนกว่ากันท่านผู้ชมพิมพ์บอกนิดนึงนะแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยตอนนี้นุชสงสัยอะไรเพิ่มเติมไหมกับไอ้ตัวเนี้ย
ใช่แล้วมันจะใช้ยังไงมันต้องลงแอปก่อนไหมเนี่ยก่อนใช้เนี่ย
ไม่ต้องเลยมันเป็นทุกอย่างเป็น plug and play ทั้งหมดเลยคืออย่างแรก มันมีตูดให้2แบบตูดของมันเนี่ยสามารถเสียบได้ทั้ง iPhone รุ่นใหม่รุ่นเก่าได้เลยรวมถึง Android ที่ตูดใช้เป็น Type C ได้ดังนั้นเนี่ย หนึ่งอยากให้นุชเอาไปแนะนำคนดูด้วย เนี่ยเอาไปใช้ได้เลยเพราะอย่างแรกครับมันมีรับประกันแล้วก็เหมาะกับการพกพามันเล็กแค่เนี้ยได้มาแค่เนี้ยแล้วใส่ถุงให้มีทุกอย่างครบแบบนี้แล้วก็ใส่ในกระเป๋าแบบนี้ที่สำคัญคือมันตัดเสียงรบกวนภายนอกได้มันสามารถเป็นอะไรได้มากกว่านั้นอีกยังสามารถที่จะเปลี่ยนเสียงก็ได้นะเป็นเสียงยักษ์เสียงอะไรก็ได้แต่มันมีอะไรมากกว่านั้นอยากให้ทุกคนได้เอาไปใช้กันโอเคดังนั้นเนี่ยถ้านุชอยากได้แบบนี้หนึ่งไม่ซื้อให้แต่หนึ่งอยากให้นุชไปกดที่ตะกร้ารวมถึงท่านผู้ชมคนดูทุกท่านด้วยนะครับกดที่ตะกร้าสีเหลืองมุมซ้ายล่างด้วยนะครับก่อนที่สินค้าจะหมดซะก่อนสินค้ามีจำนวนจำกัดนะอันนี้ไปกดซื้อเอาโอเคเพราะหนึ่งใช้ประจำไงโอเคจัดไปครับ